ดวงรายสัปดาห์สำหรับเดือนมีนาคมในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมสำหรับในวันพฤหัสบดีในเรื่องของการงานการงานของคุณในช่วงสัปดาห์นี้คุณค่อนข้างจะคิดมากพอสมควรเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของงานคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณพอสมควรคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องยอมรับผิดหรือมีใครใส่ร้ายป้ายสีของคุณก็อยากให้คุณระมัดระวังในส่วนนี้ให้เป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการงานของคุณหากร่วมมือกันทำงานกันเป็นทีมไม่ทำงานคนเดียวหรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือและความร่วมมือคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ไม่ยากขอให้คุณระมัดระวังและอย่าเครียดจนเกินไปการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างที่คุณจะต้องจ่ายไปโดยที่ไม่ใช่ความผิดของคุณหรือไม่ใช่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณเลยคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับบุตรหลานบริวารหรือคนรอบข้างมากกว่าตัวคุณเองในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้คุณค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของการเงินพอสมควรทั้งนี้คุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนก็ขอให้คุณอย่าเครียดมากจนเกินไปผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ทางออกกับคุณได้เป็นอย่างดีขอให้คุณลองฟังและปรึกษาคนที่ให้ความรู้ความกระจ่างหรือหาหนทางทางด้านทางการเงินให้กับคุณขอให้ลองฟังดูเผื่อว่าจะเป็นหนทางที่จะสร้างให้คุณมีรายได้เสริมหรือรายได้เข้ามาในสิ่งที่คุณกำลังกลัดกลุ้มใจในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีปากเสียงกับคู่รักของคุณอยู่บ้างหรือคุณอาจจะยังอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่อย่างเงียบๆเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดกับคุณและคู่ของคุณพอสมควรคุณอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือว่าคู่ของคุณอาจจะเข้าใจคุณผิดในบางเรื่องก็ขอให้คุณระงับสงบสติอารมณ์ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาและค่อยๆอธิบายไปปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้สำหรับคนโสดคนโสดช่วงนี้อาจจะยังอยากอยู่คนเดียวยังไม่ค่อยอยากพบปะพูดจาคนใหม่ๆเพราะยังเข็ดกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวอย่างนี้น่าจะดีกว่ายังไม่ค่อยอยากหาใครใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ขอให้คุณใช้เวลาให้กับตนเองไต่ตองในทุกๆอย่างและหาความสุขให้กับตนเองคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขในช่วงสัปดาห์นี้ไปได้อย่างราบรื่นและไม่มีสิ่งขัดขวางก็จะทำให้คุณผ่านพ้นสัปดาห์หน้านี้ไปได้อย่างราบรื่นและจะทำให้คุณบรรเทาในเรื่องอดีตที่ผ่านมาได้อย่างมากเลยทีเดียว